ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แก้ไขจุดอ่อนปืน ห้าแข้งคุณภาพที่อาร์เซนอลควรเซ็นช่วงเดือนมกราคม ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลลงฟาดแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ไปแล้ว แปด เกม มีสถิติชนะ สี่ แพ้ สี่ รั้งอันดับ สิบเอ็ด ซึ่งการปราชัยถึงครึ่งหนึ่งแบบนี้ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนิชคงตระหนักดีว่าทีมของเขายังคงไม่ดีพอที่จะลุ้นความสำเร็จ ถึงแม้ได้นักเตะชั้นดีหลายคนเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ ดังนั้นในตลาดรอบสองช่วงเดือนมกราคม จึงเป็นโอกาสที่อาร์เซนอลจะได้เสริมทัพอีกครั้ง เพื่อยกระดับทีมขึ้นไปให้ใกล้เคียงกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ และนี่คือ ห้า นักเตะฝีเท้าดีที่เดอะมิเรอร์สื่อดังอังกฤษมองว่าไอ้ปืนใหญ่ ควรเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมก๊วนในช่วงตลาดหน้าหนาว ฮุสเซม อูอาจากโอลิมปิกลียง อูอาเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลเล็งมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้ว หลังโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกับโอลิมปิกลียงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลก่อน ซึ่งผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมแบบนี้ ถือเป็นนักเตะในสไตล์ที่อาร์เซนอลขาดอยู่พอดี ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ หากอาร์เตต้าเลือกจะเดินหน้าล่าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีอีกครั้ง แต่ปัญหาใหญ่คือชองมิเชลโอลาส ประธานลียง คงไม่ยอมขายนักเตะคนสำคัญในช่วงกลางซีซั่นแบบง่ายๆแน่ หากไม่ได้ข้อเสนอที่โดนใจจริง แจ็คกรีลิชจากแอสตันวิลล่า ฟอร์มเข้าตามากๆสำหรับกรีลิชในฤดูกาลนี้ และเป็นนักเตะที่สามารถช่วยยกระดับทีมได้แน่ๆ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน และก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้อาร์เซนอลกำลังขาดมิดฟิลด์ตัวทำเกม นักเตะที่สามารถสร้างโอกาสสวยๆให้บรรดากองหน้าจบสกอร์ เพราะการมัวแต่หวังพึ่งพลังสังหารของปีแอร์เอมริกโอบามยองเพียงคนเดียว ย่อมไม่ใช่เรื่องดี และเมื่อเร็วๆนี้ จิลเบโตซินวาตำนานกองกลางอาร์เซนอลยังบอกเลยว่ากรีลิชนี่แหละ คือนักเตะในแบบที่ไอ้ปืนใหญ่ต้องการ กรีลิชยอดเยี่ยมมากๆ มันดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลขาดหายไป โดยคุณภาพฝีเท้าของเขาในตอนนี้ เขาถือเป็นหนึ่งในนักเตะแดนกลางที่เล่นฟุตบอลได้สวยงามมากๆ ซินวากล่าว เจโรมบัวเต็งจากบาเยิร์นมิวนิกด้วยการที่บัวเต็งกำลังจะหมดสัญญากับเสือใต้หลังจบฤดูกาลนี้ ทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะอาร์เซนอลสามารถเดินหน้าปิดดีลได้แบบราคาถูก หากหวังคว้าตัวในช่วงเดือนมกราคม โดยเป็นที่ทราบกันดีว่าเกมรับยังคงเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงสำหรับไอ้ปืนใหญ่ ถึงแม้พวกเขาเคยได้ชื่อว่าเป็นทีมที่เสียประตูน้อยสุดในลีก ก่อนจะพ่ายเละคาบ้านต่อแอสตันวิลล่าศูนย์ต่อสามในนัดล่าสุด ซึ่งด้วยประสบการณ์และฝีเท้าของบัวเต็งทำให้เชื่อเหลือเกินว่าปลากำลังเลือดเบียร์วัย สามสิบสอง ปี น่าจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมไม่น้อยสำหรับอาร์เซนอล โดมินิค โซบอสไลจากเรดบูลซาบวก ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่อาร์เซนอลมีข่าวเกี่ยวโยงมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ และเป็นนักเตะที่กำลังท็อปฟอร์มมากๆด้วยในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นให้ต้นสังกัดหรือทีมชาติฮังการี โดยนอกจากจะเป็นจอมทัพที่สร้างสรรค์เกมได้เก่งแล้ว โซบอสไลยังมีทีเด็ดอยู่ที่การยิงไกลและลูกยิงฟรีคิกด้วย แถมเป็นตัวเลือกที่ราคาถูกกว่า อูอาและกรีลิช เพราะตามข่าวบอกว่าเซาบวกอาจจะยอมปล่อยดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ที่ราคาเพียงแค่ สิบแปด ล้านปอนด์ แต่เรื่องน่าหนักใจคือโซบอสไลกำลังเป็นที่หมายปองของสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริด เอซีมิลาน ยูเวนตุส และอาจรวมถึงบาเยิร์นมิวนิกด้วยเช่นกัน แบรนเนอร์จากเซาเปาโล ว่ากันว่านี่คืออีกหนึ่งกองหน้าดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการฟุตบอลบราซิล และเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลกำลังเล็งๆอยู่ โดยหวังให้เข้ามาช่วยเพิ่มความดุดันในแนวรุก หลังจากที่ฤดูกาลนี้ปีแอร์เอมริกโอบามายองกับอเล็กซองลากาเซตทำประตูได้ไม่มากเท่าที่ควร ยิงรวมกันแค่ เจ็ด ลูกเท่านั้น ส่วนเอ็ดดี้เอ็นเคเทียก็ยังต้องพัฒนาฝีเท้าอีกเยอะ ซึ่งถึงแม้เซาเปาโลเคยตั้งค่าตัวดาวยิงวัย ยี่สิบ ปี ที่ฤดูกาลนี้กดไปแล้ว สิบเจ็ด ประตู จากการลงเล่น ยี่สิบแปด นัดไว้สูงถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่ด้วยวิกฤตเศรษฐกิจจากพิษโควิด สิบเก้า ทำให้ช่วงเดือนมกราคมนี้ ยอดทีมแดนแซมบ้าอาจจะยอมขายแบนเนอร์ในราคาแบบหั่นครึ่งเลยก็ได้ มีรายงานจากทางอิตาลีเผยว่าอินเตอร์มิลานมีแผนที่จะเสนอส่งตัวคริสเตียนเอริกเซนแลกกับกรานิตชาก้ากองกลางของอาร์เซนอล แข้งวัย ยี่สิบแปด ปีย้ายจากท็อตแนมฮอสเปอร์มาร่วมทัพงูใหญ่เมื่อช่วงต้นปีด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโร ทว่าเจ้าตัวยังไม่สามารถปรับตัวกับทีมและโชว์ผลงานได้ตามที่คาดหวัง จนเริ่มมีข่าวย้ายทีมต่อเนื่องตลอดช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดจากรายงานของคอริเอเลเดโลสปอร์ตเผยว่าทางอินเตอร์พร้อมจะเสนอส่งตัวอีริกเซนแลกกับมิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ของทางปืนใหญ่ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ โดยเชื่อว่าชาก้าเป็นตัวเลือกรองในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับถัดจากเอ็นโกโลกองเต้ของเชลซี ซึ่งพวกเขามองว่ามีความเป็นไปได้ต่ำที่จะคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีม ถึงเวลามุ่งสู่ก้าวถัดไปเมื่อเอเย่นของโดมินิคโซบอสไลมิดฟิลด์ดาวโรดยอมรับว่านักเตะขยับเข้าใกล้ที่จะต้องย้ายออกจากเซาบวกมากขึ้นเรื่อยๆ โซบอสไลกลายเป็นดาวรุ่งน่าจับตามองบนเวทียุโรปหลังย้ายจากลีเฟอริงมาอยู่กับเซาบวกในเดือนมกราคม สองพันสิบแปด ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปียิงไป ยี่สิบสอง ประตูและแอสซิสต์ สามสิบสาม ครั้งจากการลงสนาม เจ็ดสิบสี่ เกมให้กับทีมดังของออสเตรเลีย แล้วฟอร์มของเขาก็ยิ่งเด่นขึ้นอีกจากแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ทำให้หลายสโมสรหันมาจับตามองอาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิกอยู่ในกลุ่มที่ตกเป็นข่าวกับโซบอสไลและสัญญาของเขาเหลืออีกเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้นเอง เอสเตอร์ฮาซีมัตยาสตัวแทนของโซบอสไลยอมรับว่าเวลานี้นักเตะใกล้ที่ต้องย้ายออกจากลีกออสเตรียแล้ว แต่ก็จะพิจารณาอย่างดีเพื่อไปอยู่กับสโมสรที่จะทำให้เขาได้ลงสนามแบบต่อเนื่อง เราเห็นกันอยู่ทุกครั้งว่าเวลาที่เขาเล่นได้ดี ซึ่งโชคร้ายที่เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย ข่าวลือก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็ตามเส้นทางที่เราวางไว้ยังไม่ได้เปลี่ยนไปเพียงแค่เพราะเกมสองเกม มัตยาสบอกกับดิจิสปอร์ต เราเชื่อมั่นในแผนการของเราและวิสัยทัศน์ที่เรามีมาตั้งแต่แรกก็ยิ่งชัดขึ้น เพราะคอมเมนต์ต่างๆที่เราอ่านมามีแต่พิสูจน์ให้เห็นว่าเรามาถูกทางแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์หน้าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขาย้ายไปอยู่กับสโมสรที่มีโอกาสในการลงสนามเป็นประจำมากที่สุด และสานต่อสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่ตอนอยู่กับเซาบวกต่อไป นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเรา แน่นอนไม่ใช่ความลับหรอกที่ตอนนี้โดมินิกใกล้ที่จะย้ายออกจากลีกออสเตรียมากขึ้น แบรนด์เลโน่ผู้รักษาประตูยืนยันว่าเมซุตโอซิลเพื่อนร่วมทีมของเขายังมีความเป็นมืออาชีพเต็มเปี่ยมแม้โดนหั่นหลุดจากทีมไม่ได้ลงสนามมานานแล้วเส้นทางการค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมของเพลย์เมเกอร์ตาปรือกำลังนับถอยหลังจากที่ถูกตัดเชือกออกจากทีมชุดเล่นพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีกฤดูกาลนี้โอซิลไม่ได้ลงสนามให้กับปืนใหญ่มานับตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วซึ่งเป็นช่วงที่ฟุตบอลหยุดแข่งไปเพราะการระบาดของโคโรนาไวรัสถึงแม้จะไม่มีปัญหาบาดเจ็บเลยก็ตามความทุ่มเทและทัศนคติของแข้งวัย สามสิบสอง ปีก็โดนตั้งคำถามเหมือนกันแต่เลโน่ยืนยันว่าเพื่อนเขายังคงภักดีกับต้นสังกัดไม่เปลี่ยนแปลงเมซุตยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมและลงซ้อมกับเราเขาเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงทั้งในสนามและเมื่ออยู่ในห้องแต่งตัวเลโน่บอกกับบิล แน่นอนว่าเป็นสถานการณ์ที่ผิดหวังสำหรับเขาแต่เมซุตรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดีและยังคงมีความภักดีอย่างที่สุด โมฮัมเหม็ดฟาดาวหนึ่งในบอร์ดบริหารสมาคมฟุตบอลอียิปต์หรือ อี เอฟ เอ ให้สัมภาษณ์แจ้งความคืบหน้าของกองกลางโมฮัมเหม็ดเอลเนนีที่ผลตรวจไวรัสโควิดออกมาเป็นบวกว่าพอมีข่าวดีเพราะนักกีฬาไม่แสดงอาการกักตัวสักอาทิตย์ก็บินกลับลอนดอนได้ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบแปด ปีตรวจเจอผลหลังเตะแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกที่เอาชนะโตโก หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ส่งผลให้พลาดเกมที่สองในวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ในฐานะทีมเยือนส่วนความห่วงใยจากแฟนบอลปืนใหญ่ว่าห้องเครื่องคนสำคัญอาจอาการหนักจนไวรัสทำลายปอดนั้นก็สบายใจได้เพราะเอลเนนี่ไม่แสดงอาการ เอลเนนี่สภาพร่างกายดีมากเขาเป็นผู้ติดไวรัสแบบไม่แสดงอาการเอาจริงๆการซ้อมเมื่อวันจันทร์ยังทำได้ตามปกติบังฟาดาวกล่าวกับช่องซาดาเอลบาลัตผู้เล่นและสตาฟทีมชาติอียิปต์ทุกคนเมื่อเดินทางถึงประเทศโตโกก็ตรวจไวรัสทันทีและผลปรากฏว่ามีเอลเนนี่คนเดียวเป็นบวกซึ่งทีมแพทย์ของเราก็เตรียมการรับมือถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นก่อนเหินฟ้าสู่โตโกแล้วเอลเนนี่จะได้บินกลับอียิปต์พร้อมคณะในจุดที่แยกส่วนตัวจากผู้อื่นของลำผมจึงอยากบอกให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเอลเนนี่สบายใจได้ทั้งอวยพรแก่เจ้าตัวและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฟื้นตัวโดยไว จากการติดเชื้อล่าสุดทำให้เอลเนนี่ที่กำลังทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้จะพลาดช่วยอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเยือนลีดยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข่าวลิเวอร์พูล หงแดงจับตาโซบอสไล ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวส่งแมวมองจับตาฝีเท้าของโดมินิค โซบอสไลเพลย์เมเกอร์วันคิดวัย ยี่สิบ ปีทีมชาติฮังการีสังกัดเรดบูลซัลซ์บวร์กตามการรายงานจาก ไนตี้มินิทประเทศอังกฤษ ขณะที่กาเซต้าสื่อในอิตาลีชี้ว่าเจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาที่มูลค่า ยี่สิบสาม ล้านปอนด์เท่านั้น ข่าวลิเวอร์พูลไวนาดุมยังต้องลุ้นเกาโชแมกกาโตสื่อในอิตาลีรายงานว่าอินเตอร์มิลานและบาร์เซโลนายังคงแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวจีนี่ไวนาดุมมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย สามสิบ ปีของลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิดแม้ว่าหงแดงจะพยายามจับซีดุมจรดประกาศต่อสัญญากับทีมต่อไป ทั้งนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ข่าวฟุตบอลยุโรป เปแอสเชเล็งเซ็นฟรีลามอส รายงานจากอาร์เซในสเปนเปิดเผยว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอให้เซคิโอรามอสปราการหลังวัย สามสิบสี่ ปี ทีมชาติสเปนสังกัดเรอัลมาดริดพิจารณาในเดือนมกราคมนี้ เมื่อเซนเตอร์แบ็กจอมเก่าจะสามารถตอบรับเงื่อนไขจากสโมสรอื่นได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นไป โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ข่าวฟุตบอลยุโรป เปแอสเชมั่นใจขยายสัญญาเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้ โก ดอท คอม เปิดเผยว่าเปแอสเชกำลังพยายามที่จะยื่นสัญญาให้กับเนย์มาร์สตาร์ทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบแปด ปีและเคลียน เอ็มบัปเป้วันเดอร์คิดชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้อยู่โยงกับต้นสังกัดต่อไป โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้กำลังจะสิ้นสุดลงพร้อมกันในปี สองพันยี่สิบสอง ข่าวฟุตบอลยุโรปโซบอสไลเนื้อหอม โดมินิค โซบอสไลเพลย์เมเกอร์วันเดอร์คิดวัย ยี่สิบ ปีทีมชาติฮังการีสังกัดเรดบูลซาบวกตกเป็นเป้าในการเสริมทัพของทั้งอาร์เซนอล บาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดและเอซีมิลาน ตามรายงานจากเดลิเมลสื่อในอังกฤษ ข่าวฟุตบอลยุโรป บาร์ซ่าขายรวด สี่ แข้งหน้าหนาว รายงานจากสปอร์ตสื่อในสเปนระบุว่าบาร์เซโลนาพร้อมที่จะขาย สี่ แข้งดังได้แก่จูเนียร์ฟีโปแบ็กซ้ายชาวสเปนวัย ยี่สิบสี่ ปี ซามูเอล อุมติตี้ปราการหลังชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบหก ปี มัตธิอุส เฟร์นันเดส มิดฟิลด์ชาวบราซิลวัย ยี่สิบสอง ปี และกองหน้าชาวเดนมาร์กวัย ยี่สิบเก้า ปี มาร์ติน เบดเวดเพื่อระดมทุนคว้าแข้งใหม่มาเสริมทัพแทนที่ ทั้งนี้พลพรรคอสุกรานาตกเป็นข่าวหนาหูกับเมมฟิสเดปายกองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีทีมชาติเนเธอร์แลนด์สังกัดลียงตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดดีลดังกล่าวก็ล่มลงไป เมื่อพวกเขาไม่อาจปล่อยแข้งในสังกัดออกจากทีมได้ทันเวลา ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผีเอาอยู่ดิวซานโช ในที่มินิทประเทศอังกฤษอ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดยังคงหวังที่จะคว้าตัวเจดอนซานโชวันคิดทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีสังกัดบรูเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพให้ได้ก่อนศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปจะฟาดแข้งกันในซัมเมอร์หน้า ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซลติกสนยืมเฮนเดอร์สัน เซลติกบิ๊กทีมแห่งสกอตติชพรีเมียร์ชิพภายใต้การคุมทีมของนิวเลนนอนแสดงท่าทีต้องการที่จะคว้าตัวดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม ทีมชาติอังกฤษสังกัดแมนยูไนเต็ดไปร่วมทัพภายใต้สัญญายืมตัวในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความสัมพันธ์ป็อกบาและโซชาทำต่อสัญญาไม่คืบรายงานจากเกาโชแมกาโตสื่อในอิตาลีเปิดเผยว่าปีศาจแดงต้องการที่จะเจรจาต่อสัญญากับพอป็อกบาต่อไปทว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนักระหว่างสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสกับโอเลกุน่าโซชาทำให้มิโนไรโอล่าระงับการเจรจาดังกล่าวลงไว้ชั่วคราวท่ามกลางการจับตาของทั้งยูเวนตุสและเรอัลมาดริด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ